ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ โฆษกรัฐบาลแจงเศรษฐามอบปานปรีย์ศึกษา แนวทางขึ้นเงินเดือนข.ร.ก.จันเจ้าหน้าที่ยันยัง ไม่ใช่มติครม.เห็นชอบให้ทำระบุจะทำหรือไม่ก็ทำตามได้ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 66 นายชัยวัฒน์ ณรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีรายงานข่าวว่าสำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรี สคล.สลค.ส่งหนังสือถึงกระทรวงและหน่วยงานราชการให้ศึกษาเรื่องการปรับอัตรา ค่าแรงขั้นต่ำและการปรับอัตราเงินเดือนสำหรับ กลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยให้พิจารณาถึงความเหมาะสม แนวทางความเป็นไปได้และ กรอบระยะเวลาผลกระทบของการปรับอัตราเงินเดือน กับหน่วยงานเกี่ยวข้องให้ชัดเจน และรายงานผลให้ครม.ทราบภายในเดือน พฤศจิกายนนี้ นายชัย เผยว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่มติคณะรัฐมนตรี แต่เป็นเพียงข้อสั่งการของนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี และครม.คลังในที่ประชุมครม.โดยมอบหมายให้นาย ปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีกำชับดูแล สำนักงานคณะกรรมการ ข้าราชการ พลเรือนไปศึกษาแนวทางว่าจะสามารถ ทำได้หรือไม่ ทำได้แค่ไหนโดยให้พิจารณา อย่างรอบคอบ และรอบด้าน ให้ รายงานกลับมาให้ทราบเท่านั้น เวลานี้ยังอยู่ในระหว่างการศึกษา ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและเมื่อผลออกมาแล้ว นำเสนอให้นายก ก็ยังไม่รู้ว่าแนวทางที่ศึกษาจะทำได้แค่ไหน อย่างไรและอาจจะทำได้หรือไม่ ทำตามก็ได้ขอย้ำว่าเรื่องนี้ ยังเป็นเพียงการศึกษาแนวทางความเป็น ไปได้เท่านั้น ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ